สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งสามนะคะ แล้วก็วิ่งสองนะคะ ผลที่ออกนะคะก็คือ ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามห้านะคะ ก็จะเข้าตัวเด่นเจ็ดนะคะ สำหรับเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็วิ่งสามนะคะ ก็จะเข้าทั้งสามห้านะคะ แล้วก็ห้าสามนะคะ ชุดตัวเด่นนะคะ สามห้านะคะ สามห้าห้าสามนะคะ แล้วก็ชุดตัวรองเจ็ดหนึ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดจะให้เด่นอยู่ที่หกนะคะ วิ่งสาม วิ่งสามแล้วก็วิ่งสองนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะหกนะคะ แอดก็จะให้หกศูนย์ศูนย์หก หกสองสองหก หกสามสามหก แล้วก็หกแปดแปดหกนะคะ สำหรับสามนะคะแอดก็จะให้สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม แล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ สำหรับสองนะคะแอดก็จะให้สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง แล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับหกนะคะแอดก็จะชอบ หกสอง กับหกสามนะคะ หกศูนย์กับหกแปดก็เป็นตัวรองนะคะ สามนะคะแอดก็จะชอบสามศูนย์ สามศูนย์กับสามหนึ่งนะคะ สามสองกับสามเจ็ดก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับสองนะคะแอดก็จะชอบสองห้า กับสองเก้านะคะ สองศูนย์กับสองหนึ่งก็เป็นตัวรองนะคะรองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลงวดนี้นะคะแอดก็จะให้หกหก สามสาม และก็สองสองนะคะ ให้ระวังชุดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ ชุดเบิ้ลไม่ออกหลายงวดแล้วนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สองหกสาม แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองห้า แล้วก็สองสองเก้านะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมี หกสองสองหก หกสามสามหก สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สองห้าห้าสอง สองเก้าเก้าสอง และก็หกหกนะคะ ชุดตัวรอง ชุดตัวรองงวดนี้นะคะ ก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหก สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สองศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่เก้านะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ ใครที่ชอบตัวเด่นก็ตามได้นะคะ หรือชอบตัวรองก็ตามได้นะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ